ร้อนพร้อม อย่างร้อนอ่ะ
สาวทักมาถามว่าเจอบังนุชบ้างเปล่า อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแคปแชทไปให้ดู เชื่ออีกแล้ว
โดดน้ำเล่นก่อน
แล้วรถคันขาวไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
ไม่ได้คนมันไปกับผมเนี่ย
เอาไอ้นี่ก็ทำไปก่อนมาลองก่อน มันมันมา โอเคอันนึง
อยู่ไปได้ไงไม่รู้อย่างร้อนอ่ะ
เย็นเลย เย็นเลย แอร์ออกป่ะ
ไก่อ้วนใส่รองเท้าไซส์แหละ ใส่รองเท้าไซส์แหละ
ไอ้เป่าเฟี้ยวอ่ะพี่ รุ่นสองกลางเลยแม่งเฟี้ยวอ่ะ
แว่นแว่นไปเหอะแว่นไปนู่นเลยไปลงคลองอ่ะลงไปในน้ำน่ะแว่นไปนู่นไป แว่นไปนู่นเหอะ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์อ่า
พี่นั้นเปล่า
เฮ้ยอย่าเหยียบดิ เหยียบธงเรียนเฉย
มาแม่แม่
พี่บีมเฮียอะไร ทำไมถึงเล่นเจ็ดสี ทำไมพี่บีม
พี่รู้จักแต่พี่บีมวรกร
มีสิบหกคนอ่ะขาดใครสามคนวะไอ้โต้อะเพื่อน
เออโต้มึงต้องรับเลย
เฮ้ยหลีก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  เฮ้ยเฮ้ยเข้าเข้าในเลยเข้าในเลย
โต้อะ
ตรงนี้เดี๋ยวเฮีย
รู้ไหมคนมันเยอะแท้มันไปกันเยอะแท้
ไปไปกระบะบ้างดิ
ไม่นับดิ ขาดใครอีกวะ เตนาซีป้อมแตงก๊อฟกล้องบีมพีกายอาร์มฟี่กายโต้ ขาดใครวะ เออ
ใครบ้างอ่ะ
ไอเตอร์ ไอเตอร์ใส่เท้าไซส์อะไรสี่สองเหรอ ใส่เท้าไซส์อะไรไอเตอร์
ไอเตอร์สีอะไร ไอเตอร์สีเอ็ด
แล้วใครอีกคนหนึ่งวะคนสุด
เฮ้ยกูเจ็บอยู่ดิ
อาร์มไปแล้ว
ร้อนพร้อม
ใครอีกคนหนึ่งวะ
นี่
ไปแล้ว
ตัวตัวจี๊ดตัวจี๊ดเลย
ใครวะไอ้เนี่ย ไปแล้ว
พี่ซ้อมไม่นับอ่ะ
ไม่นับตอนนี้มีสิบห้าคน
เฮ้ยครบแล้วเพื่อน
ต้องมีคนหนึ่ง
บังนุช
พี่ที
เออบังนุชว่ะ
เออลืมเพื่อนกูอีก
เออใช่
เหี้ย
โอ้
ใส่แล้วไซส์อะไรเนี่ย
ใส่ได้ทุกตัว
ไปเลยครับไปเลย
ยังยังไอ้เหี้ยรอพ่อมึงก่อน
ไม่เย็นเลย
พ่อยังไม่มา มันไม่เย็นเลยอ่ะ
ร้อนอ่ะ
อันนี้เปิดไม่ได้หรอ น้ำไม่ตรงกลางใช่ไหม มีแอร์กี่
ใจเย็นใจเย็น
โอ้โห
แม่ขับลงไปเล่นจุ่มเลยดีกว่าปิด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 
เอาดิ
ลองดิครับ ผมลงก่อนนะผมลงก่อนนะ
ลองเลยครับ ไม่ใครมาไม่ไฟเหรอ ใครเนี่ยไม่ใช่อ่ะ
ไอ้เหี้ยโซเดนอีกแล้วไอ้ควาย
เฮ้ยเพื่อน
เขามาทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้ไหม ร้อนอ่ะ
โซคิว
โอ้โหยังร้อนอ่ะ
โคตรร้อนอ่ะ ไม่ไหวอ่ะ
คันนี้ไปทำไมวะ
เขาเจอไอซีไปเขาร้องเลยอ่ะเสมราชอ่ะ แม่ทำไมเขาจำกัดวงเงินให้อะไรอย่างเงี้ย เจอเคสไอซีไปเขาร้องเลยอ่ะ
เท่าไหร่วะ
เชี่ยเป็นแสนนะเพื่อน
ไม่ได้
เออ ของกูยังห้าหมื่นเลย
เอามึงฟรีป่ะ
ถ้าจ่ายเองก็ห้าหมื่นบาท
ไม่ออกมาอีกแม่ไม่ได้
เดี๋ยวเข้ามาข้างใน
สี่ชีวิต
ฮะให้มันเข้ามาข้างใน
เออ
ไปดิ
ใครใครเข้ามา
ก็เหยียบไป
เต็มเลยนะ ใครเข้าเข้ามา
ไอ้อ้วนกำลังที่มา
เฮ้ยนี่มันก็เหยียบมาได้นี่ มานี่เข้ามานี่
บอกอาบน้ำอยู่
เอามานี่เอามานี่
ร้อนอ่ะ
เครื่องไม่ติดก็เลยลมไม่ไม่นั่นก็เบรกไม่อยู่
ไม่ได้เว้ย
ไปดิมึงก็เหยียบไป
เหยียบไปข้าก็ไปโดน โดนเนี่ย
ไปเหี้ยกูก็เบรกเหี้ยวันนั้นน่ะกูขยับ เหี้ยวันนั้นน่ะกูขยับมาเหี้ยวันนั้นน่ะกูขยับมา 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 เหี้ยวันนั้นน่ะกูขยับมาเหี้ยวันนั้นน่ะกูขยับมาปุ๊บกูหลับปุ๊บไม่ให้หาตัวเองเลย
เจ็บ
โอ้ยเต้าชิก
เหี้ยวันนั้นน่ะกูขยับมาปุ๊บกูหลับปุ๊บไม่ให้หาตัวเองเลย
เจ็บ
โอ้ยเต้าชิก
เหี้ยวันนั้นน่ะกูขยับมาปุ๊บกูหลับปุ๊บไม่ให้หาตัวเองเลย
เจ็บ
โอ้ยเต้าชิก ลงก่อนไอ้เหี้ยคน
ไอ้นู่นเตะเสร็จแล้วก็กลับเลยมึงทักมาบอกบังเลยนะ กลับเลยเนี่ยจะได้รอ
โคตรร้อนอ่ะ
เกือบโคม่า
เหงื่อโซกเลยอ่ะ
ก็โอชิมคืนครับ
ไม่รู้ดาวใครไม่รู้ ลงบ้างปะวะ สัตว์รู้ไหมคนไหวอ่ะวันนี้
ใกล้จะที่ไหน
ถ้าถังไม่ยกขึ้นเหรอ
ไม่ถัง อันนี้ไม่มีน้ำแข็งถังมาแข็งมีใครยกเลย
ไอ้ถังนี่นะขึ้นมาแล้ว
อ๋อนะ จีโต้
ไม่ลอง ไม่ลอง
ร้อนนี่ไม่ไหวแล้วครับคุณดู แรงเหงื่อผมที่
คุณอยู่ดิ
ไอ้ยา
จะนาว จะนาว จะนาว
น้องเขาอะทำแบรนด์กับแฟน แล้วแฟนเขาขอ
จะนาว
แล้วก็เลิกเลย แล้วก็ตอนนี้ก็ทิ้งแบรนด์นี้ไว้ให้น้องให้น้องทำ
จะนาว
ใช้หมายถึงว่าตอนทำแบรนด์อะทำมาด้วยกันนะแต่พอมันเหมือนขายไม่ได้พอมันแบบว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่ตรงนี้ผู้หญิงขอเลิกบอกว่าผู้ชายไม่มีอนาคต เออแล้วน้องเขาก็เลยแบบมีสต็อกตัวนี้เยอะมากๆน้องเขาก็เลยแบบทำเองใช้เองแล้วก็ขาย เอ็นดูมากค่ะคนจากแหละแต่ของเขาดีนะ ของเขาดีมากๆนะคะ ของเขาดีมากๆนะผมต้องบอกก่อนคือตัวเนี้ยผมได้ใช้มาประมาณสองอาทิตย์แล้วแหละก่อนที่จะแบบเออเนี่ยแล้วก็แบบเมื่อกี้ได้ยินเสียงมาแต่ไกลอุ้ยเสียงน้องแน่ๆเลยอะไรเงี้ยแต่น้องเขาไม่ได้มาขายดราม่านะแต่เขาแบบเล่า story ให้ฟังว่ามึงผู้ชายขายครีมอะก็งงไง
แล้วอกหักเพราะว่าขาย
บังนุชไลฟ์นะคะ เป็นบรรยากาศก่อนที่น้องๆจะขึ้นรถไปโรงเรียนท่าข้ามทุกคนวุ่นวายมากเปลี่ยนรถ